ตัว Y ใช่ไหมเจ้า Y นะครับ
Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KHEM Toys Gallery Story ครับผมวันนี้นะคะเรานะครับก็จะมารีวิวเกม Bowmaster อีกเช่นเคยนะครับตามที่สัญญากันเอาไว้นะครับนะฮะโอเคนะครับตามที่สัญญากันเอาไว้นะแล้วผมเข้ามา login เนี่ยนะครับผมนะครับได้สุ่มได้เจ้าตัวละครดีเจตัวนี้เลยนะครับแต่จากกล่องเลยนะ นะครับ ตัว Y ใช่ไหมเจ้า Y นะครับ แล้ววันนี้นะเราจะไม่ได้มารีวิวเจ้า Y นะฮะ นะมารีวิวเจ้า Y นั่นแหละนะครับเล่นมุกนะครับ คงเข้าใจมุกผมเนาะ นะคงเข้าใจมุกผมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นมุกเอ้ยไม่ใช่วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวละคร Y นะครับ วีพอนก็คือ ดับสเต็ป จีเนตเหรอ ก็ที่เราเคยสู้กันนั่นแหละนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราจะเอามันนะครับไป สู้กับบอทครับผม เฮ้ยเราเจออนิโมสครับผม คุณมาจากปารีสใช่หรือไม่ ก็ฆ่าใช่ได้ก่อนสิใช่ไหม ตูม ไม่เห็นแรงเลยอะ มันควรจะแรงใช่ไหม อาดิดูสอาดิดูสอาดิดูสดุสดูอุ้ยทิ่มกล่องเราเลยมันคือกล่องอะไรวะ ไม่รู้นะครับและเราก็จะไม่สนใจ โอ้ทำไมตอนนั้นบอทมันเด้งได้อะ ครับตอนที่เราเล่นเนี่ยครับมันเด้งได้ใช่ไหมท่านผู้ชม เคยเห็นใช่ไหม วันนี้ก็เป็นจุดเดิมนะครับ ตุ๋ม โอ้แรงแรงแรงเข้าขาแต่แรงมากเข้าขาแต่แรงมากนะครับ เอ้ยเอ้ยป้ายอาดิดูส เรียบร้อย โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่ใกล้พัดลมมากนะครับอาจจะได้ยินเสียงพัดลม ดังหน่อยนะ เอ้ยนี่ไงมันเด้งแล้วนะ สามารถไปโหลดเกม Bowmaster ได้นะครับ ที่ Play Store นะ พิมพ์ว่า Bowmaster นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือสีฟ้าไว้ให้แล้วกัน นะครับ วู32ใช่ไหมตอนเราปา แต่แบบไม่ใช่32ครับผมไม่ครับเราจะไม่เฟรมเมทชิมนะฮะ นี่ Y DJ ระเบิด อะไรเนี่ยโฆษณาอะไรโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวจะตัดเลย เกมนี้มันมีโฆษณานะครับ มีโฆษณานะ ครับ นะและเรานะครับเราได้รีวิวตัว Y ไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมารีวิวอีกตัวหนึ่งที่วันนี้ครับเป็นตัวที่โหดมากๆนะอันนี้นะครับผมได้มาจากการที่ ชนะ นะครับทัวร์นาเมนต์นะครับถามว่าทัวร์นาเมนต์คืออะไรก็คือลงแรงนั่นเองครับ แล้วก็ตัว Y และแมนแคท ที่จริงๆเป็นแมนแบทครับผม สำหรับ skill พิเศษนะครับให้เราปาไปนะ เมื่อเราปาไม่โดนกดที่ตัวบูมแรงครับแล้วก็กดที่หน้าจอนะครับแล้วมันก็จะย้อนกลับนะ เจสันโวเจสันโวเจสันวีโอ้โหทำลายแมวเหมียวที่กำลังเล่นไหมพรมอยู่อย่างนี้เจ้าต้องเจอดี เดี๋ยวแบทแมนเป็นค้างคาวไม่ใช่เหรอวะ แบทแมนเล่นไหมพรมครับท่านผู้ชม ปัก เอ้ยผมว่าผมไปหาซื้อตัวละครเจสันมาดีกว่าครับ เจสันนี่ผมอยากได้นะ นะครับวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมารับชมนะเป็นรายการที่ เดี๋ยวผมจะทำแบบรายการแบบ ทำอาหารนะครับ แล้วก็ต้องฝากกลุ่มไว้ด้วยนะฮะนะครับ วันพรุ่งนี้นะเป็น EP 1นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่ารายการอะไรนะครับเราติดตามชมกันได้เลย แตกเจสันแตก ไฟเมทีม ตูม เลือดกระเซ็นครับผม เฟตเทโรลีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่ปาร์ตี้มาสเตอร์มีป้ายปาร์ตี้มาสเตอร์สนับสนุนโอ้ยอย่า นะครับ โอ้ยแบทแมนเต้นท่าคาวบอยท่านผู้ชมดูแบทแมนดูแบทแมนดูแบทแมน โอ้เกินแบทแมนเกิน โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย นะครับวินวิชาปเตอร์ Eat 7 Apple ก็คือแบบว่ามันจะมีไอ้โหมดอันนี้ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันปลดล็อกยังไงนะครับ ตอนมันอัปเดตมาใหม่นี้ผมก็ว่าไม่รู้ว่ามันปลดล็อกยังไงนะครับ อีก 6 วัน Open in 6 days นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันคืออะไรนะ ใช่ซอมบี้อีกหรือเปล่านะติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ เจ้าแมนแคทและเจ้าวายไม่พอครับ เราจะมารีวิว เจ้า ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวนะ หมดแอปเปิลก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เลย ทำธุรกิจร้อยล้านหลายล้านพันล้าน700,000 ล้าน สวัสดีคนอเมริกาคุณมาทำอะไรที่นี่ตุ้ม จริงๆเราปาอัดหัวเขาก็ได้นะ ตรงหน้าผากอะเราปาอัดได้นะ มันก็ยังไงก็โดนนะ อุ้ยค้อนทองครับผม เอ้ยไม่โดน โถย ตูมโอ้โหตีลังกาครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยด็อกเตอร์ซิกครับอาวุธของด็อกเตอร์ซิก แตกแตก อาวุธเต็มกระบาล อาวุธของด็อกเตอร์ซิกอีกแล้วต่อเหอะไม่แตกครับผม ต้องการอีกแค่2ลูกพวกขอ2ลูกเท่านั้น2ลูกไม่ เดี๋ยวดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคนะครับได้ดูโฆษณาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ว้าวรีใหม่หมดเลย ตุ๊บ แตกครับผม นี่ขวานธรรมดานะเมื่อกี้สตรอมเบเกอร์นะเอ้ย ขออีกลูกเดียว โดนอีกเพียงแค่ลูกเดียว โอ้โห ยิ่งกว่าไกลอีกครับเนี่ย โอ้อะไรทำไมยากจังเลย Facebook โอ้โห อีกหนึ่งลูกเท่านั้นอีกหนึ่งลูกจะได้แล้วครับผม แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ อะไรเนี่ย RV เหรอ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่ผมจะโหลดมารีวิวให้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้า Bowmaster หรือว่า Free Fire นะครับหรือว่า Call of Duty Mobile นะครับรอติดตามชมกันได้เลยแต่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 